ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตนี่ใส่ชุดสุขภาพนะครับ แรงดัน ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิเมตรประหลอด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำหนัก เจ็ดสิบ ใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล อันนี้รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ ดู ดู ใส่เงาะไปอีกสามถุงก็ได้ครับนี่ ความฟิตความกระชับของเขา มันจะดังแตบแตบแบบเนี้ย เป็นงานสุขภาพนะครับ ไม่ใช่งานแฟชั่น นี่ ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิเมตรประหลอด คำว่ามิลลิเมตรประหลอดคือแรงดัน แรงบีบ แรงนวด แรงกดของเขาเนี่ย แบบนี้ นี่ ยืดได้ ช่วยพยุง เก็บหน้าท้อง คนไหนที่มีหน้าท้องมีพุงเยอะๆ แล้วถ้าคนไหนที่ปวดหลัง มันจะช่วยบล็อกหลัง คนไหนกระดูกหลังเสื่อม มีปวดหลังมากๆ เนี่ย ไม่รู้จะไปทำยังไง แล้วคนไหนที่อยากมีก้นก็จะช่วยพยุงก้น เห็นไหม อันนี้คือก้นแท้ ก้นจริงนะ เป้าของเขาก็จะระบายอากาศได้ดี ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ นี่ ระบายอากาศสบายใจได้ มีสองสีคือสีดำกับสีเนื้อ นี่ ช่วยจับแยกขา คนไหนที่มีน้ำหนักเยอะ เจ็ดสิบ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย กิโล สามารถจับแยกขาออกได้หมดเลย แล้วคนไหนปวดเข่า เนี่ยน้ำในเข่าเยอะ เป็นรองช้ำ พวกนี้จะช่วยได้หมดเลย มีเส้นใยบำบัดคือ แอสเตติก ดู ดูฟังเสียง คือ แอสเตติก คือยางยืด คือนวัตกรรมใหม่จากประเทศอเมริกา และของเราอัปเกรดไปคือมี Silver Fiber Nano คือผงเงินที่อยู่ในตรงนี้ มันจะไม่ดูดซับเหงื่อ ไม่ดูดซับกลิ่น ระบายอากาศได้ดีนะครับนี่ ใส่แล้วสบาย คนไหนที่ปวดเท้า ชาเท้า ปลายประสาทอักเสบ พวกนี้ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการบำบัดเส้นเลือดของเราเลย ทั้งหมดเป็นนวัตกรรมนะครับ